เอาละ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel punza นี่นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Hearthstone ในโหมด battleground ครับผม เอาละในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันเลยว่าเราจะสามารถชิงที่ 1 จากการเล่นในครั้งนี้ได้หรือไม่นะ แต่ถ้าไม่ได้ที่ 1 ขอ top 4 ก็ยังดีครับ เพราะมันถือว่าเราชนะครับผม แต้มบวก เจอคู่แข่งแล้ว ถึงเวลาชงนมแล้ว เกมนี้ไม่มีหุ่นยนต์ไม่น่าเล่น Ragnaros โจรสลัดเมอร์ล็อกมังกรปีศาจสัตว์มังกรปีศาจ มันมีแต่ตัวไม่ดีอ่ะจนเราไม่น่าเล่น Ragnaros จริงๆอ่ะ แต่ถ้าเราจะเล่นล่ะ คุณจะทำอะไรผมได้ จริงไหม คือมันไม่มีตัวอะไรที่เหมาะที่จะใช้การ buff เท่าไหร่ แต่มันก็เป็นหนึ่งในตัวที่เล่นง่ายเหมือนกันนะ Ragnaros เนี่ย ต้นเกมใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเล่นไม่มีความสามารถ
คราวนี้ใช้กลยุทธ์ไหนดีเพื่อน
หลังๆก็ค่อยว่ากันไง เนาะ ถามว่าดีได้ไหมมันก็ได้แหละ
อาจจะไม่ได้แกร่ง
แต่วิธีเล่น Ragnaros ผมเนี่ยผมมองมาอย่างหนึ่งนะ ก็คือว่าคนส่วนมากบางทีเขาจะ เล่นตามปกติ แต่ว่าผมอะ พยายามทำให้ความสามารถของ Ragnaros มันเกิดได้เร็วที่สุด อย่าให้เขาเล่นปีศาจ2-4ก็พอละ ต้องเกิดได้เร็วที่สุดก็คือว่าต้นเกมเราห้ามแพ้ แพ้ได้แต่ต้องฆ่าศัตรูให้ได้มากที่สุด
เนี่ยจริงๆมาที่นี่แล้ว
อาจจะต้องหยิบตัวมาเพิ่มเลย
ร้านข้ามีซอสมัสตาร์ดจิ้มเพรทเซลเผ็ดจี๊ด
จ้ะเผ็ดจี๊ดเห็นด้วย
อย่าบอกใครนะ ข้าเชียร์เจ้าอยู่
โอเค ตาแรกมาได้2 happy ครับ แล้วก็ใช้ข้อมูลจากการพ่ายแพ้ของคู่ต่อสู้หรือว่าชนะมาเนี้ย ดูว่าเราควรจะทำยังไง
การต่อสู้กำลัง
AFK มันไม่ได้อะไรอ่ะ <laughs> ไม่อยากเจอ AFK ตานี้เลย AFK มันไม่มี unit อ่ะ อัพก็ได้ มันไม่มี unit โดน delay ไป1 turn เต็ม เนี่ยน่าจะได้สักประมาณ2ไม่ก็1ไม่ก็2แหละประมาณเนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกแค่1หรือ2เองเนาะเราขาดอีกต้องฆ่า unit ให้ได้25ตัวความสามารถถึงจะใช้ได้ นะ ไม่มีอยู่แล้วอะ ทำไมมันถึงมี AFK มาสิงอยู่ในเกมนี้ครับ <laughs>
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
มังกรเหรอ ผมว่าจะเอา stat นะ stat โอเค คงพอช่วยอะไรได้บ้าง แต่เจ้าเนี่ยมันล็อก unit มาเยอะ <coughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะ ถ้าเจ้าปลอดภัยเอามาหลอกขึ้นหน้ายังได้เลย ถ้าอยากทำเผื่อเขามีไง เนาะลองดู เผื่อเขามี attack มันจะเพิ่มขึ้น น่าจะตีตัวทอนได้ดียิ่งขึ้น เขาไม่มีนะครับ แต่เราได้ค่า3ตัวแน่นอน 1 2 3 โอเค หยิบ unit ให้เต็มบอร์ดครับ เล่น Ragnaros หยิบให้ unit ให้เต็มบอร์ด
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
เฮ้ย เจ้านี้เล่นอะไร minion ผสม น่าจะเยอะอยู่ เอาเจ้านี้ไหม มันบวก attack ให้กับ Murloc ด้วยไง โอเค 20 ตัว Long way to go เดี๋ยวไม่ดีอาจจะรวมทองมังกรตัวนั้นได้ก็ได้นะ เล่นอะไรดีตานี้ หาไฮดราให้เจอปะล่ะ ถ้าเจอได้ผมก็ happy อยู่
ทำได้แน่ ดูสินำลิ้วเลย
โอ้ มี Murloc ตัวหนึ่ง รู้ได้ไง attack มันเพิ่ม <coughs> ฆ่าทิ้งไปเลย สวยตีไม่ดี โอ้โห เราตีดี ตัวนี้ก็ ให้เราอีก โอ้ยตีไม่ดี โอ้โห ยิ่งไม่ดีใหญ่เลย แทนที่จะเสมอนะ เกือบไปกลายเป็นชนะ แล้วก็ได้ค่าครบทุกตัวเหลืออีก14ตัวตอนนี้ได้มา6กระทุ้งครับ ยับยับเบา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 
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
เจอที่โหล โจรสลัดด้วย คิดอยู่ อัพมันอัพแน่นอนอยู่แล้ว <coughs> จะหยิบมังกรหรือจะหยิบ Murloc Murloc ดีกว่าเนาะ อย่างน้อยก็คือการเตรียมคู่เอาไว้ เราจะขายเจ้านี้ก็ได้นะ เอาไหม จริงๆมันก็เปลืองตังค์อ่ะ ไม่อยากทำเหมือนกัน <coughs> แต่เราได้ refresh 1ครั้งอะ เรามีตั้ง3คู่อยู่ในบอร์ด แต่ถ้าจะให้พูดจริงๆ คือมีแค่2คู่ เพราะว่า2ตัวนี้มันคืออันเดียวกัน มันต้องเลือก เว้นแต่มันโผล่มา2ตัว นั่นคือได้เลย โอเค ของเขาเตรียมเงินนะ ของเขาเป็นสายเตรียมเงิน ก็อยู่กับการโจมตีของเขาเลยอ่ะ นันตีไม่ดี ไปตี1-1สิ ยังดีนะตัวลูกของเขาที่มันอยู่ข้างในตัวเนี้ย มันก็ให้การ buff เร็วขึ้นอีกนะ โหโชคดีจริงๆที่เล่นเมอร์ล็อกตัวนี้ ไม่งั้นจะเสมอ แต่ถึงยังไงก็ตามเราก็ buff เต็มที่เหลืออีก8ตัวเท่านั้น 8ตัวประมาณ2ตา ตอนนี้จำนวนมันเยอะแล้วไง
เมื่อกี้สุดยอดเลย
แต่ละคนอะ unit มันเยอะเยอะ
กดดันต่อไปนะ
ผม refresh ดีกว่า มีโอกาสที่จะรวมทองได้ง่าย โอ้โห เจ้าแจนดิสนี่ไป4ดาวแล้ว ไม่เจอครับ อย่างนี้ผมจะเสียเงินฟรีในตานี้เลยเนี่ย เน่าจัง เสียดาย เสียดายเงินตานี้มากเลย ผมหยิบมาเผื่อว่าจะได้ไม่ต้องเสียดายอีก
ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
แมวไม่ช่วย โอ้ย แย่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  แย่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 เสียฟรีฟรีเลย <coughs> ตาเนี้ยผมบอกเลยเสียฟรีฟรีเลย แล้วความสามารถผมใกล้เสร็จแล้วด้วยไง ผมต้องรีบหาตัวที่จะเอามาใช้ ในการ buff ตั้งแต่ตอนนี้ไม่งั้นนะ ถ้าไป buff ตัวไม่มีประโยชน์นะ ผมเศร้าเลย แย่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 รู้งี้ up ดาวดีกว่า รู้งี้นะครับ
ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
รู้อะไรไม่สู้ รู้งี้ มีมาหลอกไหม ไม่มี โอ้ ตีท้อนไปเราตายเองหมดเลยเนี่ย โอ้โห <coughs> ต้องให้เขาเป็นคนตีแบบนั้นแหละ เราจะโอเค ความสามารถจะได้ไหมนะ เขาตีดีอ่ะ โอ้โห เหลือหนึ่งอ่ะ จะ snipe ได้ไหม เนี่ย สองตัวเนี้ย เยี่ยม ตัวนั้นดาวเยอะ อีกตาหนึ่งนะ ตาหนึ่งได้ละ เจ็บ
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
ผมต้องอัพดาว ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ ถ้ายังอยู่แค่3ดาวแล้วก็ มาคอเหรอ มาคอผมแอบสนใจนะ ยาวๆไป
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
ไว้สักประมาณตรงนี้ หรือไว้สักประมาณตรงนี้ก็ได้ มันก็ยังเป็นหนึ่งในตัวที่สามารถ ไปได้ยาวๆไง ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เรารวมทองไม่ได้จริงๆหรอ มันจะลัดคิวได้ดีมากเลยนะ เกมนี้ยังอยากเล่นอะไรผมยังไม่รู้เลย เมอร์ล็อก ไง ถ้ารวมทองไม่ได้ก็ยากหน่อยนะ แต่ตาหน้าต้องเลือกแล้วว่าจะไปทางไหน เพราะความสามารถของผมจะเสร็จแน่ ยังไงผมต้องฆ่า4ตัวเนี่ย ผมว่าผมทำได้แน่ๆ มั้ง <laughs> แท็กอย่างเยอะ โอเคทำได้ละ <coughs> นี่ไง อีกนิดนึงก็ได้ละทำได้ละแค่ตัวเดียวเอง ไม่น่ายากเกินไปได้แล้วเห็นไหม วุ้ม ตีซ้ายให้หน่อย โอเคลดดาวได้ โดนอีก11อ่ะเนี่ย เลขนี้นี่มันจะหลอนผมไปอีกนานเลยเนี่ย11 damage เนี่ย ถ้าจะโดนอีกขอโดน11พอ
แพ้มาเหรอ
มาคอ
รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
ถ้ารวมทองไม่ได้ผมยอมแล้วนะ ผมต้อง เปลี่ยนสไตล์อะเจอที่โหลก็ยังดี
เนี่ยไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
มันจะรวมทองไม่ได้นะครับ มาหลอกบีสมังกร มาหลอกบีสมังกร มาหลอก
ฮ่าฮ่าโชคเข้าข้างข้าอยู่แล้ว
ขายไป ไม่เอาละ บอกว่าขายไป ไม่เอาละ อุ้ยมังกรตัวนี้ก็น่าสน มาคออีกตัวหนึ่งนั่นน่าสนที่สุดเลย
มีของเหลวอยู่ในร่างกายค่ะ
ไว้อย่างเงี้ยแหละ
ข้าไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
เราจะทำให้มาคอตัวนี้เป็นมาคอที่มหึมาจริงๆนะครับ เป็นตัวใหญ่จริงๆอ่ะ ตาหน้าอัพดาวหยิบมาคอ เราจะได้ตัว6ดาวมา หวังว่าจะเป็นแบบ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
<coughs> คราวนี้พูดไม่ผิดแน่ครับ หวังว่าจะเป็นโกลดรินนะครับ ไม่มีใครเรียกโกลดรินว่าไรแฟงแน่นอนครับ ไม่สะทกสะท้านครับ อยู่ไว้ชิว สวย บวกให้กับตัว stat เยอะๆ อย่างนั้นแหละ บวกให้กับตัว stat เยอะๆ โอเค ให้กับตัว stat เยอะดีที่สุดอยู่แล้ว ป้องกันการตายแล้วก็มี damage ที่สูงที่สุด โอเค
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
ต้องวัดครับ ต้องลุ้นดู ได้ตัวนี้ได้อะไรต้องไปทางนั้นเลยนะ ในความรู้สึกผมอะ ที่ผมเล่นแบบนี้นะคือเอาเจ้านี่ไว้ตรงเนี้ยเพราะว่า ผมไม่อยากครับผมไม่อยากให้การ buff มันไปตกที่ตัวอื่น ผมต้องให้มันอยู่กับตัวที่ผมจะใช้อย่างเดียว อย่างตำแหน่งขวาสุดสามารถให้กับบารอนได้ตอนนี้อย่าตายแล้วกันเจ้านี่ดูท่าทางจะเข้มหน้าดูมังกรเยอะตบคนมาตลอด ไม่เลวนี่ แต่เรามีมาคอกับโกดรินตอนนี้โกดรินมาค่อนข้างไว transfer ทุกตัวของผมให้กลายเป็น beast ให้หมด จะสวย ที่ไม่ใช่โกดรินกับมาคอนะ5ตัวตรงกลาง ทำให้กลายเป็น beast ซะ ไม่ว่าจะเป็น beast อะไรต้องหยิบครับ ยกเว้นตัวที่มีเดลาเทลอย่าง ไฮเมนไม่ได้ ราชาหนูไม่ได้
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
พวกนั้นไม่เอา ตูม พ่นไฟกี่ครั้ง ไม่ตาย ตายก็ได้ ไม่ตาย ตายก็ได้โอเคถ้าอย่างนี้ก็แอบดีเพราะว่าเราได้รับการ บูสต์ของการตีอันนี้แน่นอนไม่ตายครับปึ้มฮ่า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 ไม่ตายเพราะมันเป็นมาคอ ไม่ตายเลิกตีเจ้านั้นได้แล้วครับ <laughs> เลิกตีมาคอได้แล้วครับผมบอกเลย มันไม่มีประโยชน์เฮ้ยมันตีจนตายได้อะโอ้โห แบบมันโกรธมาคอเฮ้ยไอตัวนั้นมันเป็นตัว buff ฆ่ามันก็ถลุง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 จนตายได้อะ ไม่ธรรมดาจริงๆ
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
เอามา อ่ะไฮดราเยี่ยม buff ซะ buff ซะ
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
ขี้โมนะบ๊อบ จริงๆไม่น่ารีบเล่นเพราะว่าถ้าผมเจอแม่มี <laughs> เกาหัวเลย มันจะ buff ได้อีกไงไอตัวนี้จะได้รับการ buff ไง เอาแม่หมีมา อยากทิ้งเจ้านี้แล้วนะ โอเค โอเค ให้ไฮดราเอ้ยผมว่าให้ไฮดราตัวเนี้ยให้ได้รับการ buff ดีกว่าตัวที่อ่อนกว่าหน่อยเฮ้ยไม่เอาตัวที่อ่อนกว่าหน่อยให้มันได้ buff ไปก่อน มาคอยังไงต้องเป็นตัวที่ได้รับการ buff 100% อยู่แล้วไงเพราะว่ามันต้องเป็นตัวสตาร์ทการโจมตี ก็มีความเป็น beast ดีนะ ผมต้องเอาเจ้านี้ออกแต่ว่าการให้ DY Shield มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุด beast เราเยอะขนาดนี้มันไม่ควรมีเจ้าตัวให้ DY Shield
แล้วทำต่อไปนะเพื่อน
มัน 50-50 อะแหละ ดูเขาก่อนโกดรินเหมือนกัน เยี่ยม buff เยี่ยมใช้2ครั้งโอเคอย่างนี้มั่นใจว่าชนะแน่ ตีไม่ดีคุณตายได้เลยนะ โอเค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  เอ๊ผมบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ไม่ดีคุณตายได้เลยนะแล้วก็ดู damage ครับ คุณตายเลยครับ เหนือนักเหรอโกดินทองแล้วมันจะทำไมถ้าคุณไม่มี มาคอที่ผมมีอยู่
เมื่อกี้สุดยอด
แม่หมีครับ
กดดันต่อไปนะ
ไม่ดี ไม่ดี หาบีสต์ <laughs> หรือว่าต้องอ๋อ มีอากัสโอเค โอ้ผมเล่นบีสตัวนั้นได้ ผมทอนให้กับแม่หมีแล้วผมทอน2ครั้ง ไฮดราแต่ไม่เอาไฮดราแยกตัวจะดีกว่า นะ บัฟโหดเลย ไฮดราแยกตัวจะดีกว่าเจ้านี่เล่นอะไรโจรสลัด ขอตีก่อนนะ ก็อย่างเงี้ยแหละ ขอตีก่อนนะไฮดราผมไม่เอานะจริงๆไม่เอาไม่ทำเป็นทองแน่ คือมาคอเราเนี่ยแหละ <coughs> ตัวชูโรง ได้รับ buff ทุกตาเลยอะ ไม่มีตาไหนที่ความสามารถของ Ragnaros ไม่ buff ให้กับมาคอ ได้ตีก่อนอย่างนี้คือจบเลยนะเนี่ย buff ให้กับทั้งบอร์ดครับ ถ้าตีมาก็ตายเองนะ buff อีกครับ โหดแล้ว โหดแล้วผมบอกเลย โอ้ตีดีแล้วคุณอาจตายได้เหมือนกันนะกี่ดาวนะ5 4 4 8 8 13 18 22ตายนี่ว่ะ23ด้วยซ้ำคิดเลขผิดไปนิดนึง ตบทุกคนครับ ผมหาแค่บารอนจริงๆนะ ถ้าได้บารอนมานี่ดีมากเลยอะ บารอน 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 เอา ไม่เจอ มายัง ไม่เจอแต่มี buff Beast ตานี้ไม่ได้พัฒนาบอร์ดเลยครับ ที่พัฒนามีแค่อย่างเดียวครับคือมาคอกับไฮดราตัวนี้ เอ๊ะผมว่าผมสลับกันบ้างดีกว่า สลับกัน buff <coughs> การที่เรามี Faceless อยู่นี่ก็ดีนะเราสามารถที่จะ ถ้าเจอบารอนตัวหนึ่ง เท่ากับว่าผมเจอ2ตัวเลยมีโอกาสที่จะได้ตัวหนึ่งง่ายๆ อย่าเพิ่งแพ้ก็เพราะ ขอตบเจ้านี่แรงๆอีกสักคนหนึ่งด้วยผมตบแต่ละคนแรงมาก ของเขาเล่นเป็นทีมโจรสลัดและมี6ตัวแปลว่า คุณก็รู้ครับ มันเล่นสายตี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 ครับ ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนี่ขอตีก่อนได้ไหมขออีกทีโอ้โหคราวนี้เขาตีก่อนครับ ฮึบ ฮึบ ฮึบแย่แล้วน่าจะแพ้ได้ โอ้ยไฮดราอย่าฆ่าไฮดราสิใครฆ่าคุณปู อย่าฆ่าไฮดราสิ โอเคลดดาวได้แพ้ไหมเนี่ย62เฮ้ยเกือบตายโอ้17 <laughs> ไม่ตายนะครับ ผมขอบารอนจริงๆผมขอบารอนจริงๆเลยอะ
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
บารอนมา บารอนมา ไฮดรา ก็อยากทำนะแต่มัน ไม่รู้ว่าจะดีจริงหรือเปล่า เอาก็ได้ อย่างน้อยมันก็ได้รับการบัฟอีกชุดหนึ่งของแม่หมี2ตัว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมปล้นในนี้มาไว้บนมือมันนะให้บนมือผมเนี่ยแหละมันจะได้ไม่ได้ครับ ผมขอบารอนจริงๆอ่ะบารอน บารอนอยู่ไหน ช่างมันไปก่อนแล้วกันนะ คนนี้เล่นอะไรมังกร มังกรน่ากลัวด้วยตบแรงชะมัดเลยอ่ะ อย่างนี้ได้มั้งลองดู เลือดหนึ่งไม่น่าไหวแล้วอ่ะทุกคน ให้ท้อนมันอึดหน่อยแล้วกันแม่หมี อยากให้ไฮดรานะแต่ผมอยากให้ไฮดราเปิดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ตีเหมือนเมื่อกี้ บ๊อบไม่พูดแล้วเหรอทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ระวังต่อไปนะอะไรเงี้ย ให้กำลังใจกันหน่อยอะ ตีดีครับ เพราะว่าตีแล้วเราไม่ตายและพิษมันกำลังจะตีแต่ของเขามีตัวร้ายกาจตัวหนึ่งคือไอ้เจ้านี่ครับ ผมไม่รู้ผมจะถลุงมันตายได้หรือเปล่านี่นะสิ เยอะเหลือเกินแต่ละตัวกลาง โอเค โอเคโอเคโอเค โอเค โอเคเสมอ เยี่ยม ไม่มีใครเจ็บครับผมเจอศพแล้วล่ะตอนนี้ผมเจอศพให้เขาไปชิงกันเอง
ยินดีต้อนรับกลับมา
แล้วตอนนี้ เราเอาเวลาตอนนี้แหละ
ข้างนอกเป็นไงบ้าง
อัพดาวไปเลย เช่นนี้ผมไม่เอานะเพราะว่าเรามีโอกาสที่จะทิ้งอยู่แล้วไฮดราอีกตัวหนึ่งน่าสน อยากได้แล้วอ่ะตัวนี้ ไม่เอานะมันไม่มีความสามารถเท่าไหร่ บารอนอะบารอนอะ บังรอนนะครับ ไม่เจอจริงๆนะเนี่ย โอเค ตัวนี้เล่นอะไรนะ มังกร6ตัว แต่ถ้ามันไม่ได้รับการบัฟอะไรเพิ่มมาผมว่ามีโอกาส ที่เราจะตบเขาได้ แต่เราจะไม่เจอบาลอนจริงๆนะเนี่ยเอาวันนี้ไว้หลังดีกว่าให้ความการบัฟให้กับไฮดราจะดีกว่าอยู่แล้ว มีไฮดราทองตัวหนึ่งคอย เปิดออเดอร์ไปก่อนมาคอตีแน่นอนอยู่แล้ว ปึ๊บ แล้วที่เหลือไม่สิมาคอคือออเดอร์ ไฮดราคือ main dish ครับ main dish อาจจะได้โกรินก็ได้นะถ้าได้โกรินมาตัวหนึ่งโผล่มาของบ๊อบอะผมสามารถทำทองได้เลย มันก็ดียิ่งขึ้นแต่ถ้าให้ดีที่สุดอยากได้บารอน ผมจะพูดหลายๆครั้งเลยเพราะผมอยากได้จริงๆมีความรู้สึกว่ายิ่งพูดมันน่าจะยิ่งมานะครับ พูดมาเถอะ stat base ของเรามันโอเค นี่แน่ เราไม่แพ้ตัว stat เท่านี้อยู่แล้วอ่ะ มันน้อยเกินไปอ่ะของมันอ่ะ เจ้านี่ <coughs> ไม่เพียงพอครับ ไม่เพียงพอที่จะหยุดยั้งเราและสองคนนั้นอ่ะใครแพ้ ผมเดาว่าแจนดิสแพ้ครับ <gasps> ไอ้นี่แพ้เหรอ ถามจริง ไฮดราอีกแล้วเหรอ ทำเป็นทองมาเลยดีไหม รู้ว่ามันเปลืองตังค์นิดนึง buff อีก โกดรินตัวที่2นะ โกดินตัวที่3มาไหม มันเป็นอาจจะเป็น beast ตัวเดียวที่มี ดี วาย ชิลก็ได้อะ ตีเบิ้ล ตีเบิ้ลน่ารักดี บารอน ออกไปจากบอร์ดฉันซะ
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
ใช่ มันเล่นอะไรนะมันเล่นมังกร มีบารอนช่วย น่าจะดีขึ้น อย่างน้อยไฮดราเรา stat base ตอนแรกมันไม่อ่อนแล้วไง มันพอคุยกันรู้เรื่องไง ของเรามีเบิ้ล เท่ากับบวก4ครั้งอะ ทำอะไรได้บ้างแหละ โอ้โหแต่ทีมมันก็ใช่ย่อยนะ โอเคพิษเขาตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราพยายามทำ damage ให้ได้มากที่สุดไฮดรา ตีตรงกลาง เป็นเราก็แพ้นี่นะ ไม่ ไม่ตีเกือบดีแล้ว stat base มันเยอะไปนิด ผมนี่ลุกขึ้นเลย โกรธ <laughs> ทีมเรามันไม่มี Divine Shield ด้วยแหละ น่าเศร้าจริงๆเลย Ragnaros เราเกือบไปถึงฝันแล้ว แต่ เรามาแพ้ตรงที่ว่า combo ของเรามันไม่สมบูรณ์แบบจริงๆนั่นแหละ ของเขาสมบูรณ์นะ ของเขาหาตัวมอบแบบ Divine Shield ไม่ใช่สิ Battle Cry รัวๆ buff stat แล้วเขาแบบมีตัว Divine Shield อยู่ด้วย แล้วเขามี Murloc ด้วย เขาไม่ได้เล่นอันเดียว ถือว่าน่ารักดี โอเค ก็จบไป งามๆ โอ้ อัพ2เวลเลยเหรอ ดีครับ ถึงกับอัพ2เวล <laughs> เอาละ ประมาณนี้กันแล้วครับทุกคน ถึงแม้ว่าจะไปไม่ถึงฝันแต่มาได้ขนาดนี้ผมก็ happy กับตัวเองมากๆนะ ประมาณนี้แหละ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นะ ส่วนตัวผมPunzaHoneyเนี่ย คงต้องขอขอบพระคุณทุกคนในการรับชม แล้วก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม